ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Car ที วี ช่องสำหรับคนรักรถหรูรถแรงและนวัตกรรมยนตรกรรมระดับพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับรถกระบะที่ถูกพูดถึงอย่างมากในปีนี้ คงหนีไม่พ้น สองพันยี่สิบห้า Isuzu V-Cross หกคูณหก รถกระบะสายลุยสุดโหดที่เปิดมิติใหม่ขององค์การใช้งานในแบบออฟโรดและการขนส่งหนักด้วยสมรรถนะที่มากกว่ารถกระบะทั่วไป ด้วยการติดตั้งระบบขับเคลื่อน หก ล้อ หรือที่เรียกว่า หกคูณหก ทำให้สามารถกระจายแรงบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มแรงยึดเกาะและการควบคุมในทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลทรายหรือเส้นทางที่เปียกลื่น ดีไซน์ภายนอกของ Isuzu V-Cross หกคูณหก ยังคงไว้ซึ่งความบึกบึนและแข็งแกร่งในแบบฉบับของ Isuzu แต่เพิ่มเติมด้วยความดุดันของซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่รองรับยางออฟโรดพิเศษ กันชนหน้าและหลังแบบเหล็กเสริมเพื่อการลุยเต็มพิกัด และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ช่วยป้องกันระบบช่วงล่างจากอุปสรรคกลางทาง อีกหนึ่งจุดเด่นคือความยาวของตัวรถที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากรุ่น สี่คูณสี่ ปกติเนื่องจากต้องมีพื้นที่รองรับเพลาขับหลังชุดที่สอง ในด้านไฟส่องสว่างมีการติดตั้งไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light รวมถึงไฟตัดหมอกหน้าและหลังที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยยามขับขี่ในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ส่วนไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันเพิ่มความสปอร์ตและเท่ให้กับตัวรถ เข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ V-Cross หกคูณหก จะพบกับการตกแต่งที่ให้ทั้งความดิบแบบออฟโรดและความสะดวกสบายแบบรถ เอส ยู วี เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตแบบ สาม ก้านพร้อม Paddle Shift ระบบเครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพงคุณภาพจากระบบเสียงพรีเมียม ช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งหน้าและหลังรวมถึงระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา ในด้านเครื่องยนต์ สองพันยี่สิบห้า Isuzu V-Cross หกคูณหก มาพร้อมขุมพลังดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน หก ล้อที่มาพร้อม Differential Lock ทั้งหน้ากลางและหลังเพื่อเพิ่มการยึดเกาะเมื่อต้องปีนไต่หรือผ่านทางที่มีอุปสรรคสูง ช่วงล่างถูกปรับแต่งมาโดยเฉพาะให้รับน้ำหนักและแรงสะเทือนได้มากขึ้นด้านหน้าใช้แบบอิสระปีกนกคู่ส่วนด้านหลังเป็นชุดเพลาคู่แบบ Solid เอ เอ็กซ์ แอล ที่รองรับการบรรทุกและการลุยในทุกสภาพพื้นที่ โดยระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง หก ล้อพร้อมระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบช่วยเบรก บี เอ ระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมากับ V-Cross หกคูณหก ก็ถือว่าครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติระบบป้องกันการลื่นไถลรวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือความสามารถในการบรรทุกของที่มากขึ้นจากความยาวกระบะด้านหลังที่ถูกขยายเพื่อรองรับการติดตั้งเพลาหลังเสริม ทำให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่ารุ่น สี่คูณสี่ เดิมอีกทั้งยังสามารถลากจูงได้ดีเยี่ยม จึงเหมาะทั้งสำหรับงานอุตสาหกรรม งานฟาร์ม หรือการเดินทางท่องเที่ยวแบบสมบุกสมบัน ราคาคาดการณ์ของ สองพันยี่สิบห้า Isuzu V-Cross หกคูณหก นั้นจะสูงกว่ารุ่นมาตรฐานอยู่พอสมควร โดยขึ้นอยู่กับประเทศและชุดแต่งที่เลือกเพิ่มเติม แต่ในประเทศไทยมีแนวโน้มว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นไปซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะและการใช้งานที่ได้ สรุปแล้ว Isuzu V-Cross หกคูณหก คือการรวมพลังแห่งความแกร่งเทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าไว้ในรถกระบะหนึ่งคัน ที่พร้อมลุยในทุกเส้นทางทุกสถานการณ์และทุกความต้องการของผู้ใช้งานที่ต้องการมากกว่าความธรรมดา สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่ธรรมดา มีดีทั้งภายนอกภายในและการใช้งานแบบเต็มพิกัดนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Luxury Car ที วี เพื่อรับชมรีวิวรถหรูและรถใหม่ล่าสุดก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ